สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับสุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเก็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับกับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับ อ่า เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ก็ มาแนะนำนะครับมาเปิดตัวอู่ใหม่ผมนะครับ นะครับอยู่ถนนสามสี่ห้านะครับคลองลำโพนะครับ พื้นที่อำเภอเอ่อพื้นที่บางบัวทองนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมมีเสียงรถรถรบกวนนะครับถ่ายสดนะครับ นะครับก็มาดูนะครับว่าผมทำอู่รอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับก็ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับ นะครับ แล้วก็มาดู อู่ใหม่ผมแล้วกันนะครับ อ่านะเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ นะครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับหมายหมายความว่าผมนะผมเข้ามาบริหารนี่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะจัดเซตทีมช่างนะครับ คือเป็นอู่เก่าอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าก็มีในโซนทำเครื่องช่วงล่างนะครับ เครื่องช่วงล่างอันนี้เคาะตัวถังนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับเครื่องช่วงล่างเคาะตัวถังนะครับประกอบนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะแยกโซนกันนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน งานซ่อมสีนะครับห้องพ่นทั้งหมดมีสามห้องนะครับหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งห้อง ตรงนี้สองห้องตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับมอง สุดสายตาซ้ายมือนะครับ ห้องพ่นสามห้องนะครับแล้วก็ ส่วนตรงนี้โซนตรงนี้จะแยกแยกกันชัดเจนนะครับ อ่าก็เป็นอู่เก่านะครับที่ผมมา ทำต่อนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ อ่าด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้องพักคนงานนะครับซึ่งจะมีหลายห้องมากนะครับน่าจะ เฉพาะตรงนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามห้องนะครับ แล้วก็ด้านในอีกด้านในก็จะมีด้านบนนะครับด้านบนที่มองผ่านช่องไปนะครับห้องห้องคนงานมี มีหลายห้องนะครับ เอ่อเกินห้าห้อง น่าจะเจ็ดแปดห้องได้นะครับด้านในนู่นก็มีอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับ นะครับ อ่าด้านด้านตรงตรงถ้ามองตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเซตทีมใหม่นะครับก็ งานประกันงานงานนอกเครือนะครับ ก็ก็ฐานลูกค้าเก่าจากเจ้าของเดิมนะครับก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วผมก็จะมาใช้ชื่อผมนะครับ ในการบริหารจัดการที่นี่นะครับ อ่าแล้วก็ สีรถซิ่งรถเปลี่ยนสีรถอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ทำหมดนะครับ นะครับอ่ะ ไปดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้คือปากประตูด้านนอกนะครับ ปากประตูด้านนอกนะครับมีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ นะครับ ก็ตรงกลางก็ให้แสงสว่างไว้เวลาปล่อยรถนะครับเวลาส่งมอบรถ คิว ซี นะครับ ห้องพ่นมีสามห้องนะครับก็มาตรฐานนะครับมาตรฐาน ตรงนู้นก็จะเป็นห้องสีหรือบาร์สีนะครับแต่ก็ของเก่าอาจจะไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเรามา มารีโนเวทกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นงาน เป็นงานเปลี่ยนเป็นสีบอลนะครับเปลี่ยนเป็นสีรถบ้านนะครับเดิมเดิมเป็นแท็กซี่เปลี่ยนเป็นรถบ้าน นะครับ อันนี้เถ้าแก่ อ่าเถ้าแก่เก่าเขาก็เอามาโยนไว้หนึ่งคันนะครับ เจ้านายเก่าเขาเอาไปโยนไว้หนึ่งคัน นะครับแล้วระหว่างนี้ผมก็จะ จัดหาทีมงานนะครับทีมใหม่นะครับ สร้างทีมใหม่ขึ้นมานะครับ อ่าจริงๆก็โพสต์ไปในหน้าเฟซของตัวเองแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ในกลุ่มช่างด้วยนะครับเพราะเรื่องของงานมัน standby รออยู่แล้วนะครับด้านในนี้ก็จริงๆใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลย นะครับแต่มีไม้อัดเก่าๆอยู่นะครับ จริงๆเคลียร์เคลียร์ได้อีกเยอะเลยนะครับ นะครับนู่นก็คันนู้นก็เป็นรถอู่นะครับ ซ่อมเสร็จก็เอาไว้ใช้วิ่งในอู่ได้เลย นะครับที่นี่ก็ ผมบริหารจัดการนะครับ หลักๆก็คือตัวผมคนเดียวเลยนะครับ บริหารจัดการอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำลูกค้านะครับ นี่นะครับนี่ ห้องคนงานนะครับมีอีกหลายห้องเลย ห้องคนงานน่าจะมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด นะครับ อ่ะ นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสถานที่กว้างขวางนะครับ อ่ะสถานที่กว้างขวางนะครับ นะพบกับอู่ใหม่ผมนะครับพื้นที่นะครับ อ่าถ้าขึ้นกับอำเภอบางอ่าถ้าขึ้นถ้าขึ้นกับบางบัวทองน่าจะอยู่พื้นที่นนทบุรีนะครับ แล้วก็ อ่าอยู่ คลองลำโพนะครับถนนสามสี่ห้านะครับ ก็ใช้ชื่อผมนี่แหละครับอู่ทำสีตี๋อินเตอร์ภาคสี่ นะครับภาคสี่ผมทำมาสี่ครั้งแล้วนะครับนะครับ นะครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าอะไรอีกล่ะก็ฝากข่าวกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับทางต้นสังกัดเก่านะครับ อู่ ต้นสังกัดเก่านะครับผมก็ได้ลาออกกับเถ้าแก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรติดค้างกันนะครับ เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับ นะครับ เราอยากเติบโตนะครับก็ขอโอกาสมา ขอโอกาสมาสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ใครจะใช้บริการนะครับ รู้การติดต่อผมอยู่แล้วนะครับการติดต่อผมไม่ใช่เรื่องยากนะครับ search ไปใน Google search ไปใน YouTube search ไปใน Facebook อะไรนะครับ การเจอผมไม่ใช่ยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เบอร์ผมไม่ได้ค้นหายากนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับกับอู่ทำสีตี๋อินเตอร์ภาค สี่ นะครับ นะครับพื้นที่ ถนน สามสี่ห้า คลองลำโพนะครับ พื้นที่บางบัวทองนะครับ นนทบุรี นะครับ สวัสดีครับ